เนี่ยครับหลวงพ่อบอกว่ามีโชคหมานเด้อนะ หลวงพ่อก็อยู่ทางนี้นะต้องพูดภาษาอีสานให้ได้นะท่านผู้ชม นะครับ คนอีสานจะเยอะแต่ว่าถ้าพูดอีสานได้นี่ก็คือได้เงินจากเขาแหละนะเขาร่วมทำบุญก็ฟังออกไง ว่าพูดอะไรนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวพาผู้ชมมาชม ท้าวเวสสุวรรณโนนะครับแล้วก็สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่วัดสว่างอารมณ์ว่ามีอะไรบ้างนะครับนี่คือ พระพิราบนะท่านผู้ชม พระพิราบที่อยู่ที่นี่นะครับ ดูกันแบบชัดๆดูกันแบบใกล้ๆเลย นะพระพิราบนี่ก็เรื่องของมหาเสน่ห์และเรื่องของ นะคนที่วงการบันเทิงเนี่ยท่านจะใช้กันนะครับ หลายๆคนหลายท่านนะที่ผมเห็นนะท่านผู้ชมที่ก็ใช้กันอยู่นะครับท่านผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นคุณ อ่ะไม่ต้องเอ่ยดีกว่าเอ่ยเดี๋ยวงง นะอันนี้คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่อยู่ที่วัดสว่างอารมณ์นะ เขาเรียกว่าเป็นห้ามหาเทพนะเขาเรียกอย่างนี้ไม่ผิดทีเดียวนะท่านผู้ชมนะ ก็มีห้าองค์นะครับต้องเรียกกัน ให้ครบนะ ครับ นะฮะตรงนี้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์หมดเลยนะที่เขากราบไหว้แล้วขอพรกันนะครับท่านผู้ชมว่าอันนี้เป็นท้าวเวสสุวรรณที่ เก่าแก่ นะครับที่เขาปั้นมานานแล้วนะแล้วก็ถือว่าเป็นพระที่เก่าแก่ที่อยู่ที่นี่นะอยู่คู่กับวัดสว่างอารมณ์นะท่านผู้ชม
เออไว้นั่นเลยก็
พิเภกนะอันนี้คือยักษ์พิเภกนะครับรูปนี้ นะครับท้าวเวสสุวรรณโนก็คือรูปนู้นนะ นี่บอกว่าหน้าตาคล้ายๆกันนะครับต้องดูที่ ตรงหูนะตรงหูนะแล้วก็ที่ท่านสวมใส่นะไม่เหมือนกันนะ นะครับ พิเภกนี่ท่านดูบัญชีนะ นะครับ นี่นะให้ผู้ชมชมความละเอียดอ่อนแล้วก็แยกแยะสำหรับองค์แต่ละองค์ให้ผู้ชมได้ชม นะครับวิเภกนะครับแล้วก็นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่วัดสว่างอารมณ์ นะท่านผู้ชมจะจะเห็นว่าทางวัดสว่างอารมณ์เนี่ย นะครับจะมีเทพเยอะ ถ้าใครชอบเรื่องเลขก็ดูเอาเองเลย นะ นะครับ
เดินทางไปไหนมาไหน
ตอนนี้อยู่ที่วัดสว่างอารมณ์นะครับท่านผู้ชม
ปลอดภัยแคล้วคลาดจากพยานอันตรายต่าง เพราะเดี๋ยวนี้หลวงพ่อแป้บอกว่าเกิดอุบัติเหตุกันบ่อยและบรรดาลูกศิษย์ลูกหาของท่านนี้ก็เดินทางกันบ่อยครั้งเหลือเกินครับแจกฟรีนะครับสอบถามที่คณะกรรมการก็ได้นะครับเรียนเชิญท่านนะครับท่านมาถึงวัดสว่างอารมณ์กันแล้วธูปเทียนทองครับทุกจุดของวัดสว่างอารมณ์ไม่มีราคาใดๆทั้งสิ้นแล้วแต่จิตศรัทธาของท่านครับท่านใดที่จะเข้าหาหลวงพ่อแป๊ะไปกราบไหว้ขอพรท่านก็เรียนเชิญครับหรือท่านจะเจิมหน้า
นะครับ สุดยอดของขลังที่เขา มาเสกกัน นะครับ นี่นะที่เขาปลุกเสกกันไปที่ผ่านมาท่านผู้ชม
เจิมกระเป๋าสตางค์หรือท่านจะไปเช่าวัตถุมงคลบนศาลาใหญ่แล้วก็นำมาให้หลวงพ่อแป๊ะเจิมอีกครั้งก็ได้ครับวันนี้กระผมสุริยาฟ้าจินดามานั่งประชาสัมพันธ์บอกกล่าวกันครับให้ท่านได้รับทราบกันว่าวัดสว่างอารมณ์
วัดบางพลีน้อย
มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใด
นะ
อยู่ตรงไหนกันบ้างครับหากท่านจะขอโชคขอลาภนี่พลาดไม่ได้ครับสำหรับคนที่อยากจะได้โชคได้ลาภกันครับจากแม่ตะเคียนเงินแม่ตะเคียนทองหรือจะไปไหว้พระมาลัยถวายสังฆทานขออโหสิกรรมกันนะครับนี่ก็เป็นการดีที่สุดทีเดียวครับทำบุญชำระหนี้สงฆ์เงี้ยนะครับเชิญได้ครับหากท่านใดเกิดปีชงไปโรงเจครับไหว้องค์พระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิมไหว้เจ้าพ่อเสือไปขอคำแนะนำจากเจ้าหน้าที่เราได้ครับไม่เข้าใจก็ไปสอบถามที่เจ้าหน้าที่ที่มีความชำนาญที่โรงเจได้เลยครับหรือท่านจะมาขอพรไหว้พระราหูจัดดวงชะตาชีวิตให้ดำเนินไปอย่างมีความสุขทำมาหากินไม่ติดขัดเจ้านายรักครอบครัวมีความสุขไหว้พระราหูกันครับ
นี่ครับท่านผู้ชมนี่นะที่เขา ทำการหล่อท้าวเวสสุวรรณนะที่วัด นี่คือบรรยากาศนะนี่คือท่านสมเด็จธงชัยนะ
ก็ขอให้ญาติโยมลูกๆหลานๆทุกๆคนจะได้โชคดีมีชัยสตังค์มีใช้เงินทองไหลมาเทมาอย่าเจ็บอย่าเจ็บอย่าจนอย่าจนรวยรวยรวยโชคมันหมาเด้
นะเดี๋ยวขึ้นไปดู อ่างน้ำมนต์ นะครับ
อ
นั่นคือเสียงอวยพรของหลวงพ่อแป๊ะเจ้าอาวาสวัดสว่างอารมณ์ของเรากันนะครับท่านใดที่
อันนี้คือบรรยากาศนะในช่วง เย็นๆสบายๆในช่วงเช้า
เดินทางมาวัดสว่างอารมณ์เรา วันนี้ ก็ขอให้ทุกท่านรับพรจากหลวงพ่อแป๊ะ
ก็ อย่างเงี้ยฮะเย็นร่มเย็นที่นี่นะก็เย็นสบายอยู่นะครับท่านผู้ชม
ความสุขความเจริญ มีเงินมีทองสมความคิดสมความมุ่งมั่นปรารถนาท่านคิดอะไรอยากได้อะไรในวันนี้ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จนะครับ
ที่นี่เขาจะมีไม้ตะเคียนด้วยนะ แม่ตะเคียนอ่ะ เห็นไหมเนี่ยแม่ตะเคียนจะอยู่ที่นี่ นี่ครับเป็นองค์เทพองค์พรหม จะมีหมดนะหลวงปู่สวง เทวดาเดินดินก็
เจอเปล่าตู้ เบอร์อะไรนะ ฮะ เบอร์สี่ หนึ่งหกสี่ วันนี้เหรอ
วันนี้เลยครับ เนี่ยมันบรรยากาศนะผู้ชม นี่นะ นี่นะท่านผู้ชมนะ หลุด นะครับ ก็อย่างนี้ นะครับท่านผู้ชมเห็นไหมบรรยากาศท่านจะ ร่มรื่นนะร่มรื่นร่มเย็นอ่ะพูดง่ายๆที่นี่ สบายสบาย
ครับพ่อแม่พี่น้องผู้ใจบุญทุกท่านครับผมปัญญาปาจิดาบอกกล่าวกับท่านไปเรื่อยๆบอกเลยว่าบอกกล่าวกับการทำบุญ